จอมเกล้าจอมกษัตริย์ไทยหยาดเย็นน้ำพระทัยดัง หยาดฝนจากฟ้าโปรยลง ทรง ทรงจิตพระองค์สร้างไทยให้ยืนยง ข้าขอน้อมบังคมบัวบาน พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของ วิทยาศาสตร์ของไทย พระบำรุงศาสตร์ศิลป์คำจุนด้วยแสงธรรม ด้วยแสงธรรม พระเกียรตินามสยามสง่าล้ำจะจดจำไม่รู้ พระจอมพร้อมใจถวายสัตย์ ปฏิญาณมนัสธรรมรงแสงแห่งความดี พระจอมเทิดเกียรติภูมิศักดิ์ศรี สรรสร้างด้วยมือเราดี ให้ไทยก้าวไกลทวี เลือดเนื้อเรานี้ ลูกราชา
สวัสดีครับ กระผมนายพงษ์ชวัฒน์ ปานาดิตกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชาเทคโนโลยีมีเดียชั้นปีที่สาม กระผมคิดว่าถ้าผมได้รับคัดเลือกเป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎ ผมคิดว่าเป็นเกียรติอย่างสูง และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก แต่ผมคิดว่าการเป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎไม่ใช่แค่เพียงอัญเชิญพระมหามงกุฎเท่านั้น ผมว่าต้องมีการ ที่เราประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีเพื่อเป็นแบบอย่างแก่นักศึกษา และลูกพระจอมทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสากนกโชติวรการ กำลังศึกษาอยู่คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาจุลชีววิทยา ชั้นปีที่สองค่ะ ถ้าดิฉันได้รับเลือกเป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎ นั่นถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดสำหรับตัวดิฉันเองและครอบครัว ซึ่งดิฉันให้สัญญาว่าดิฉันจะประพฤติตนเป็นคนดี อยู่ในระเบียบวินัยของทางมหาวิทยาลัย เพื่อให้สมกับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ และเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับนักศึกษาคนอื่นๆต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยานิกาวสุวานิช นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาจุลชีววิทยา ชั้นปีที่สองค่ะ พระมหามงกุฎถือเป็นสิ่งควรค่าแก่การเทิดทูนบูชา ซึ่งการได้รับเลือกให้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎนั้น ถือเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของการได้มาศึกษาในรั้วมจธ.แห่งนี้ และถ้าได้รับคัดเลือกจะขอทำหน้าที่นี้ให้สมเกียรติ สมกับที่ได้เป็นลูกพระจอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแกมการหนุ่มลบคำ นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่สอง ถ้าดิฉันได้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎ ดิฉันจะทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัว เพราะพระมหามงกุฎเป็นสิ่งที่สูงที่สุดของพระมหากษัตริย์ และหลังจากการที่ดิฉันได้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎ ดิฉันจะทำหน้าที่ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอิทิมาเจษฎาภัทรกุล นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สองค่ะ ถ้าดิฉันได้รับเลือกให้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎนะคะ ก็คงจะเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล คณะ ภาควิชา รวมถึงเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในการเป็นลูกพระจอมค่ะ และดิฉันจะปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี และวางตัวให้เหมาะสม ให้สมกับพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัย อมาตย์มนตรี นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าวิชาเอกคอมพิวเตอร์ ชั้นปีที่สอง ทัศนคติสำหรับดิฉัน ดิฉันคิดว่าการได้รับคัดเลือกเป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎนั้น นั่นหมายถึงท่านคณะกรรมการทรงมองเห็นศักยภาพในตัวเรา และนั่นหมายถึง เกียรติประวัติที่สำคัญ ซึ่งใช้เชิดชูชีวิตเราได้ เนื่องจากเราได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญนี้ ดิฉันได้รับตำแหน่งแล้วจะดำรงชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย อยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรม อยู่ในกฎระเบียบที่มหาวิทยาลัยกำหนด และแน่นอนว่าตำแหน่งที่สำคัญนี้เมื่อได้รับมาแล้ว จะมีทั้งคำชื่นชมและคำตำหนิ แต่นั่นหมายถึงสัจธรรมของโลก ดิฉันจะไม่หวั่นไหวต่อคำชื่นชมและคำตำหนิ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายวัลลภสุริยะโยธินกำลังศึกษาอยู่ในคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชาเทคโนโลยีมีเดียชั้นปีที่สาม ตำแหน่งผู้อัญเชิญพระมหามกุฏเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติอันสูงสุดเท่าที่ลูกพระจอมทั้ง สามสถาบันจะได้รับ ซึ่งถ้าหากผมได้รับตำแหน่งผู้อัญเชิญพระมหามกุฏนี้แล้วก็คงจะรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมาก ตำแหน่งผู้อัญเชิญพระมหามกุฏไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่อัญเชิญพระมหามกุฏเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมไปถึงการเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการเรียนการประพฤติตัวการปฏิบัติต่อลูกพระจอมทุกๆคนครับ
สวัสดีครับกระผมนายภัทรพลสุวรรณเลิศ นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิชาครุศาสตร์โยธา กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองครับ พระมหาพิชัยมงกุฎคือเครื่องประดับเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ อีกทั้งเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พระจอมเกล้าพระนครเหนือ และพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ถ้าผมได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ผมขอให้คำมั่นสัญญาครับ จะปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎระเบียบของทางมหาวิทยาลัย และจะไม่มีวันลืมครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีได้มอบโอกาสดีๆให้กับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินี จุลจักร กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ชั้นปีที่สองค่ะ พระมหามงกุฎนั้นถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่นักศึกษาพึงเคารพและเทิดทูน หากดิฉันได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎ ถือเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติสูงสุดแก่ตัวดิฉัน ดิฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับการเป็นลูกพระจอมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศักดายงเลี้ยงพงศ์นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้าชั้นปีที่สองครับ ตำแหน่งมาพร้อมกับการปฏิบัติหน้าที่ เช่นเดียวกันครับ การได้รับมอบหมายเป็นผู้อัญเชิญพระมหามงกุฎ นอกจากหน้าที่แห่งการเป็นผู้อัญเชิญแล้ว เรายังมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง นั่นคือการประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัย ด้วยเหตุผลเดียวที่ว่าผู้อัญเชิญคือตัวแทนของนักศึกษาจากหนึ่งในจำนวนทั้งหมด ซึ่งได้รับเกียรติประวัติอันสูงสุดนี้ของครั้งหนึ่งในการใช้ชีวิตเป็นลูกพระจอม ขอบคุณครับ
ใจถวายสัตย์ ปฏิญาณ มนัสธำรงแสงแห่งความดี ลูกพระจอมเทิดเกียรติภูมิศักดิ์ศรี สรรสร้างด้วยมือเรานี้ ให้ไทยก้าวไกลทวี เลือดเนื้อเรานี้ ลูกพระเจ้า ลูกพระเจ้า